สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขอแจ้งชี้แจงนิดนึงนะคะ ว่าในตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงช่องชื่อเป็นจาก Ford All Channel เป็น Oil Ford โปรแรงแต่งเต็มนะคะ อันดับต่อไปเราจะมารีวิวรถคันไหน เดี๋ยวไปชมกัน
เราก็จะมาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ชุดแต่ง Ford Ranger DBL XLS 6 AT นะคะ ว่าจะแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ สัญลักษณ์ FORD นะคะ สีดำตัดสีน้ำเงินนะคะ บนกระจังหน้าลวงขึ้นนะคะ พร้อมไฟ LED 3 จุด ที่ข้างบนนะคะ3ตำแหน่งนี้นะคะ มาด้านข้างค่ะ จะเป็นไฟ C-Cam นะคะ เป็นหลอด LED นะคะ พร้อม ที่ครอบไฟหน้านะคะ ค่ะ ก็จะรองรับกับด้วยไฟตัดหมอกนะคะ มาชมด้านข้างค่ะ ก็จะเป็น ซุ้มล้อนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้เราจะไม่เจาะที่ตัวรถนะคะ จะเป็นยิงกาวซิลิโคนพร้อมกับกาว 3M นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าเทิร์นเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ แม็กก็จะเป็นลายจากแวมไพร์นะคะ เป็นสีดำนะคะ ล้อยางจะเป็นโซแม็กไทนะคะ ขนาดยางจะเป็น 265/60 R18 นะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ก็ตรงส่วนนี้ก็จะมีติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมกับกันสาดนะคะ เพิ่มเติมตรงที่จับนะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ ป้องกันการลอยขีดข่วนที่ตัวรถนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดอยากที่จะเปลี่ยน บันไดข้างสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือคุณลูกค้าต้องการแบบเดิมๆนะคะ ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นสีดำค่ะ สามารถเปลี่ยนได้เป็นสัญลักษณ์ Ranger ค่ะ roll bar ค่ะ roll bar ตัวนี้ก็จะเป็นตัว GT Outlander นะคะ เป็นเจาะที่ขอบนะคะ ตรงนี้เราจะมีมาพร้อมกับตัว Ranger ตัวใหม่นะคะ สามารถเจาะได้ค่ะ ไฟท้ายด้านข้างด้านหลังนะคะ จะเป็นหลอดฮาโลเจนแบบมีไส้นะคะ ตัวนี้จะตกแต่งเพิ่มเติมมีครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มเติมทางด้านหลังค่ะ จะเป็นตัวครอบโลโก้นะคะ สัญลักษณ์ FORD ครอบโลโก้สัญลักษณ์ Ford ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ ตกแต่งอย่างลงตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้ออีกด้านข้างนะคะ ซูมมาดูอย่างใกล้ๆเลยค่ะ นี่แม็กพร้อมยางนะคะ กันสาดค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวตัว Ford Ranger DBL XLS 6AT ตัวนี้ แนะนำต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออย สำหรับรีวิวคลิปต่อไป ออยจะพาไปชมรีวิวตัวไหน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ